ทดเจ็บวันนี้ไปพบกับตำนานนักฟุตบอล เอ็นวานโก้ คานู เอ็นวานโก้ คานู ถือว่าเป็นการค้นพบของสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและกุนซือหลุยส์ฟานเกาอย่างแท้จริง เป็นนักเตะที่เล่นในลีกไนจีเรียได้แค่ปีเดียว ก่อนที่อาแจ็กซ์จะดึงตัวมา ช่วงที่อยู่กับอัมสเตอร์ดัมเขาคว้าแชมป์ลีก สาม ปีรวดตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก พ่วงด้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างยิ่งใหญ่ใน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตอนนั้นคนอาจจะไม่ได้จำภาพเขาในฐานะจอมยิงประตูสักเท่าไหร่ เพราะลักษณะการยิงประตูของคานูเต็มไปด้วยเทคนิคคนละแบบกับกองหน้ายุคเดียวกันที่ใส่กันตุ้มหาย คานูมักจะเลือกยิงในมุมที่ไม่มีใครคาดคิดและเป็นไปได้ยาก จริงอยู่ที่ไม่ใช่ทุกครั้งที่เขาจะทำประตูสำเร็จได้ แต่นั้นก็เพียงพอให้หลายคนจดจำเขาในฐานะที่เป็นนักเตะที่เยือกเย็นและเปี่ยมไปด้วยเทคนิคมากที่สุดคนหนึ่ง หลังจากระเบิดฟอร์มกับอาแจ็กซ์แล้ว เขาถูกอินเตอร์มิลานซื้อตัวไปร่วมทีมในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ด้วยราคา หก ล้านปอนด์ ทว่าหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตรวจพบว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว และต้องเข้ารักษาตัวเองเป็นปีๆ แบบไม่ได้ลงสนามเลย ณ เวลานั้นมีวลีจากฝั่งอินเตอร์ว่าเราได้เสียเงินกับนักเตะที่สูญเปล่าไปแล้ว มาถึงตรงนี้คุณหมอครับ ลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยมันคืออะไรอะครับ
ลิ้นหัวใจรั่วก็คือโรคที่ลิ้นหัวใจปิดไม่สนิท นะครับ เมื่อลิ้นหัวใจปิดไม่สนิท มันจะมีเลือดไหลกลับมาสู่ห้องหัวใจ นะครับ อันนี้เราก็เรียกว่าลิ้นหัวใจรั่ว โดยปกติแล้วลิ้นหัวใจของคนเราเนี่ยมันมีสี่ตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะมีแผ่นปิดเปิดเนี่ยไม่เท่ากัน บางตำแหน่งเนี่ยก็จะมีสองแผ่น บางตำแหน่งก็จะมีสามแผ่น เมื่อไหร่ก็ตามที่แผ่นที่มันปิดลงมาหากันแล้วมันไม่สนิทเลือดที่บีบตัวออกจากหัวใจห้องนั้นผ่านลิ้นนั้นออกไป มันก็จะสามารถไหลย้อนกลับเข้ามาในหัวใจห้องนั้นได้ อันนี้เขาก็เลยเรียกว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่วครับ
คุณหมอครับ แล้วสาเหตุของอาการลิ้นหัวใจรั่วมันคืออะไรครับ
สาเหตุมีหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุอันดับแรกเนี่ยก็คือความพิการตั้งแต่กำเนิด ก็คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ลิ้นหัวใจเนี่ยมันอาจจะเป็นร่อง หรือว่าเป็นรูอยู่ สาเหตุอันที่สองก็คือโรคที่เราได้ยินกันก็คือโรครูมาติก โรครูมาติกเนี่ยมันจะทำให้ ตัวลิ้นหัวใจเนี่ยหนาตัวแล้วก็งอ แล้วก็อาจจะทำให้สายยึดลิ้นเนี่ยสั้นลง และมีแคลเซียมไปเกาะไปพอก ลิ้นเวลามันปิดมันก็เลยจะปิดไม่สนิท อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่สอง สาเหตุที่สามเนี่ยก็คือเนื่องจากความเสื่อม ถ้ามันเสื่อมลง ไอ้สายยึดลิ้น ที่มันเคยยึดลิ้นพอดีพอดีมันหย่อนมันยานออก เพราะฉะนั้นเวลาปิดเนี่ยมันก็เลยปิดไม่สนิท เวลาปิดไม่สนิทมันก็รั่ว หรือในบางรายนะครับ ลิ้นสายยึดลิ้นมันขาด นะครับ เมื่อสายยึดลิ้นมันขาดมันไม่มีสายยึดลิ้น เวลามันปิดเข้าหากัน มันก็ไม่สามารถปิดเข้าหากันได้ มันก็จะเปิดเผยออก ลิ้นมันก็รั่ว อันนี้ก็เป็นสาเหตุอันที่สาม สาเหตุอันที่สี่ก็เนื่องจากการติดเชื้อ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจ แล้วไอ้การติดเชื้อนั้นเป็นก้อนเป็นปมอยู่ที่ปลายลิ้นหัวใจ มันก็จะทำให้แผ่นของลิ้นหัวใจเวลาปิดเข้าหากันไม่สนิท หรือในบางรายไอ้การอักเสบนี้ไปทำให้สายยึดลิ้นขาด นะครับ มันก็ทำให้เกิดลิ้นหัวใจรั่วได้ นอกจากนั้นนะครับ โรค เส้นเลือดหัวใจตีบ เวลามีเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ย มันจะทำให้เกิดการขาดเลือดไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อหัวใจได้ ถ้าการขาดเลือดไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อหัวใจ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สายยึดลิ้นขาด เป็นสาเหตุที่ทำให้บริเวณกล้ามเนื้อของหัวใจตรงบริเวณที่ขาดเลือดไปเลี้ยงทำงานได้น้อยกว่าปกติ มันก็ไม่สามารถ ดึงดึงแผ่นลิ้นให้ขึ้นมาปิดตามปกติได้ ก็ทำให้เกิด โรคลิ้นหัวใจรั่วได้ครับ
คุณหมอครับ คนที่ลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยจะมีอาการยังไงบ้างครับ
อาการของลิ้นหัวใจรั่วก็เริ่มต้นตั้งแต่ถ้าเป็นแรกๆนะครับ ก็จะเริ่มมีอาการเหนื่อย แล้วก็จะเหนื่อยมากขึ้น บางคนเวลาออกกำลังกายวิ่งนะครับ ซึ่งเคยวิ่งได้ห้ากิโล ทุกวันก็อาจจะลดลงเหลือสามกิโล สองกิโล หรือหนึ่งกิโล โรคลิ้นหัวใจรั่วอันนี้มักจะเกิดร่วมกับ หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ เพราะฉะนั้นบางคนก็จะมาด้วยอาการใจสั่น แล้วก็ถ้าเป็นมากๆขึ้นนะครับ นอกจากเหนื่อยง่ายแล้ว นอนราบอาจจะนอนราบไม่ได้ เพราะมีน้ำท่วมปอด มักจะมีขาบวม หรือแขนบวม หรือหนังตาบวมได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นอาการของโรคลิ้นหัวใจรั่วที่เกิดขึ้น
การไม่ได้เล่นในเซเรียอาบวกกับการไม่ปรากฏชื่อบนหน้าหนังสือพิมพ์เกือบหนึ่งปีทำให้คานูอาจจะโดนมองว่าหมดค่าไปแล้วสำหรับอินเตอร์และโลกฟุตบอลฝั่งยุโรป แต่ทว่ากับทีมชาติไนจีเรียเขายังคงเป็นสุดยอดกองหน้าเหมือนเดิม มีนักเตะแอฟริกันหลายคนที่เก่งกับทีมชาติแต่เล่นในยุโรปไม่รอด คานูเองก็เกือบจะเป็นเช่นนั้นจนกระทั่งวันหนึ่งการเดินทางครั้งใหม่ของเขาก็เกิดขึ้นเมื่ออาร์เซน เวนเกอร์เซ็นเขาเข้ามาเป็นพลพรรคเดอะกันเนอร์ ผมใช้งานนักเตะแอฟริกันมาตั้งแต่สมัยคุมโมนาโก ผมชอบพวกเขาจริงๆ แข้งแอฟริกันมีความคิดที่สร้างสรรค์ การเข้าทำและโจมตีพื้นที่สุดท้ายด้วยจินตนาการของพวกเขา ฝีเท้าก็ดีร่างกายก็แข็งแกร่งคล่องตัว นักเตะสไตล์แอฟริกันหายากนะ และนักเตะอย่างคานูนี่ถือเป็นนักเตะแอฟริกันขวัญใจเบอร์หนึ่งของผมเลย คานูอยู่กับอาร์เซนอลจนเป็นตำนาน และร่วมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัย เอฟ เอ สองสมัย ยิงได้ สี่สิบสาม ประตูจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เกม หลังแขวนสตั๊ดเขาใช้เวลาช่วยเหลือคนที่บ้านเกิดในไนจีเรีย โดยจัดตั้งมูลนิธิคานูฮาร์ทฟาวเดชั่นในปี สองพัน นับตั้งแต่เปิดตัวมูลนิธิ เขาสามารถช่วยเหลือเด็กๆชาวไนจีเรียมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ คน โดยการช่วยเหลือทางการผ่าตัดหัวใจ และเขาก็พบว่าความฝันของเขาก็คือการเปิดโรงพยาบาลเฉพาะทางกลางเมืองหลวงของไนจีเรีย บ้านเกิดของเขานั่นแหละและนี่คือน้ำใจที่ยิ่งใหญ่และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ของเอ็นวันโก้คานูครับ